ไปเนี่ย
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการครับปู่ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะปู่เนาะ ปู่ก็มา โปรดมาผายคือเก่า งวดที่ผ่านมาก็ โอ้พี่น้องเพิ่นก็สิได้ไปปลดหนี้หลายอยู่ล่ะปู่เนาะ เพราะว่า9779ปู่ก็บอกวิ่ง7อีกแม่นบ่ วิ่ง7ให้ว่า งวดที่ผ่านมานี่ย่านมันบ่ถึกแต่เสาหัวว่ะ ท่านผู้ใดฟังปู่เด้ครับผู้บ่ฟังก็บ่ได้เนาะครับบ่ได้ปลดหนี้ กระดาษเฮามีมันอยู่ใต้ มีบ่
ว่าปากกามาวงนี่ไว้นี่
นั่นบ่ลายมือปู่
ครับ
วง 71วง71นี่
นี่ได้
ลงไปเก็บ
ปู่ก็นิมนต์เว้าให้ ญาติให้โยมฟังเด้อว่าตัวเลขแนวทางชุดนี้งวดนี้มันเป็นจังไดมาจังไดปู่
ว่าว่างได้ล่ะ
งวดนี้ เลขมันปู่ได้มาจังไดเนาะครับงวดนี้
โอ้เลขนี่เลขล่างเนี่ยมันได้ 67 15
เลขล่างงวดนี้บ่ปู
มันเป็นอันนี้เป็นเลขเด่นมันบ่ปู่6กับ7นี่
3 บ่ท่านหูจักมันได้67นี่บ่
ครับ
ได้15 3 37 36
คือสูตรมัน ได้6กับ7มันบ่ปู่ ปู่นิมนต์เว้าแห้งๆเด้อพี่น้องบ่ได้ยิน
มี67 15 37 36 95บ่ วันนี้ข้างบนนี่53 71
เดือนหน้านี้วันที่ 1วันแรงงาน
6 6 9 6 0 0 6 9 3
วันที่ 2เลขออกวันที่ 3 แต่กับปู่
เนี่ยต้น นี่คือ71
งวดนี้ให้ซื้อ71บ่ปู่
ซุ่มหา3ซุ่มบน นี่แหละซุ่มเลขข้างบน71 9 6 9 0 6 9 3
เลขชุด3ตัวมันมี
6 1 8
618
8บนนี้คือเก้านั่นล่ะ
8บ่หนีเห็นบ่ปู่
อืม
8บนนี้เลขออกวันพระคือเก้าล่ะ
เลขออกวันพระคือเก่างวดนี้8บ่หนีจักสิอยู่บนอยู่ล่างเนาะปู่เนาะ คันตามสูตรมันสิมาบนหรือมาล่างปู่8
ว่าปีนี้กลับบนนี้เก้านี่
บ่หนีเก่าอีกเอ้า
เบิดปี เพราะว่ามันปีงูใหญ่เด้บ่ดีเนี่ย
ปีงูใหญ่
บ่หนีเก่าเขาบ่หนีเก่า
จังได้ก็บ่หนีเก่าติปู่
แต่เลขมันได้ซื้อที่นี่เห็นบ่วงไว้
โอ้ครับผม
บ่หนีเก่า
เลข3ตัวมันสิมี618บ่ปู่
18
เลข3ตัว618
นี่เลขโตมันสิออกเขียนไว้ใส่
ห้วยตัวมันสิออกเกิดห้วยเขียนลงน้ำในเด้อปู่ตัวมันสิออก
มันมี บ่เอาตัวนี้ก่อนเอา
เอาตัวมันออกน้ำเด้อปู่
ตัวนี้ละเขียนตัวใดมันออกตัวนั้นละ
ตัวโอ้เขียนตัวใดออกตัวนั้นมื้อนึงเห็นปู่ว่าตัวมันสิออกเพิ่นบ่ได้เขียนลงเพิ่นสิว่า ญาติโยมเพิ่นก็สิงงคือกันนี่
บ่แม่นหมายถึงว่าเลขนี่เขียนไว้นี่มันเป็นจังซี่นะ นี่53นี่71 69 0 6 9 3นี่เลขข้างบนข้าง
ทั้งหมดเลข ซุมนี้มันเป็นชุดบนบ่ปู่นี่
บน ข้างล่างนี่แต่67มัน
67
153 736 95
ซุมนั้นเป็นล่าง
ซุ่มในเลขล่าง
โอ้มุมนี้ถ้ามาล่างมุมนี้ขันมาบน แต่ว่างวดเบื้องหนึ่งผันมันผันมา ว่าอยู่ชุดบนมันผันมาล่างเนาะปูเนาะงวดเบื้องหนึ่ง
มันบ่แน่นอน
9779แต่ว่าก็ให้ พี่น้อง FC พิจารณาเอาเพราะตัวเลขมันเอาแน่นอนบ่ได้เนาะ มันก็ขึ้นขึ้นลงลงเป็นเรื่องธรรมดาบางเทื่อมันก็ไปออกบนบางเทื่อมันก็ออกล่าง
ร่างเทียมันยากมันก็บ่ได้มา
ครับ
บางเทียมันยากก็บ่ได้มา
ครับ
บางเทียไปหาไปนี่ อันนี้ยังบ่ทันไปไส เรื่องเงิน วัดบรรทายังบ่ทันมีพระไปอยู่
หาลางเทื่อมันก็ยากคือว่าน่ะปู่ก็มีภารกิจเนาะปู่เนาะ
วัดพุทธ มันมีโอกาสก็มา
วันว่าสิไปง่ายมาง่าย
เช้าก็มาแต่ดึกๆพุ่นเช้า
แต่ มื้อเช้านี่ปู่ก็มาแต่ดึกอีหลีเพราะว่าซุมนี่ก็ตื่นแต่ดึกคือกันนี่ตี 4กว่าๆเด้ปู่
ตื่นตี 4ยังไงตื่นแต่ตี 2 โอ้นั่งสมาธิอยู่
บ่ ครับ
ก็คิดพ้อ เพิ่นสิบวชเด้ก็สิมา
ครับครับครับนี่ล่ะถือว่าพี่น้องเฮาก็โชคเนาะ ปู่ คิดพ้องานบวชนำ
ซุ่มมันซุ่มเขาเจ้าไปขายของขายหยังซุ่มเขาเจ้าสนใจเขาเจ้าซื้อเพิ่นนะ
แล้วก็ได้แนวทางมาฝากพร้อม
เขาเจ้าเคยถึงนำ
ตามที่ปู่ ไป ธุดงค์ไปแล้วก็ไป พ่อญาติพ่อโยมได้โผดผายมีญาติโยมถึงน้ำหลายบ่ปู่งวดที่ผ่านมา
โอ้เขาก็ถือ คือกันนะผู้สนใจ
ผู้สนใจถึกหมดละติปู่
บ่ได้ไต่บ้านโพ บ่ได้ไปบ้านทาบ่ได้ไปบ้านกอยบ่ได้ไปบ้านหวานไปบ้านกอย
ทางพุ่นบ่ได้ไปอันบ่ครับ
บ่เที่ยวก็ย่างแถวบ้านต้อนบ้าน หนองผือบ้านหนองเค็งไปพุ่นน่ะ
แถวนั้นแสดงว่าถึกหมดตัวหันแถวนั้น
ก็บ่ได้ไป ช่วงนี้ก็บ่ได้ไป
พี่น้อง FC เตรียมเด้อเตรียมแคปเตรียมจดเดี๋ยว ให้
แม่ยังเจ้าจะสอบิ๊กไม่ค่อยติมันจังค่อยชัดบ่
ทีมงานเขียนก่อนปากกามันหมดหมึกครับ
เนี่ย
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอเขียนครับ ปูกับวงกลมไว้ตัวใดแน่น ปูวงกลมไว้แล้วมี เลข3ตัวมันมี618นะครับ แล้วก็วงกลมไว้ก็มี53นะครับ อันนี้เป็นชุดบนครับแล้วก็มี 1 6 9 0 6 แล้วก็ 93 อันนี้เป็นชุดบนครับ สำหรับชุดล่างครับ
บ่เลขซุ่มวงไว้นี่ซุ่มไว้นี่แหละ
ชุด
ผู้ใดถ้าผู้ใดติดตามนี่
ได้รวด
ได้รู้เงิน
ครับ ซุ่มวงกลมนี่บ่ปู บาดนี้วงกลมทั้งนั้นเด้ปูบาด
บ่ซุ่มบ่วงกลมก็สร้างได้เขาเจ้าสิมักบ่คือกันเด้
วงกลมทั้งนั้นมีอย่างแน่หันปู
มี 67 มี 15
67 15
37 36 95
69บ่แม่นติปู ชุดใดก็ที่ปูว่าอันซุ่มมันสิออก
เลข 69มันอยู่ข้างบนมันติดอยู่ข้างบนจังซี่นะ มันสิมี69บ่
ครับ
มี69มี93สินะมี60จังซี่นะ06
โอ้อันนี้ซุ่มชุดบน
จุดก่อนมันก็ออกล่างมันมี90
ครับ ขอโทษปูขออนุญาตครับ ชุดใดก็ปูว่าซุ่มมันสิออกปูว่าบ่ได้เขียนลงให้
บ่รู้จัก
หรือเขียนลงไว้แล้ว
ว่าได้เขียน
เอาตอนนั้นเห็นปูว่าโอ้ยตัวมันสิออกบ่ได้เขียนให้เพิ่นว่า ที่แสดงว่าปูมีในใจอยู่ดินี่เนาะ
เขียนลงแล้วแต่ว่าบ่รู้จักว่าตัวใดมันสิออก
บ่เขียนไว้แล้วอยู่นี่นี่
อยู่ในหันล่ะที่ปูเขียนแล้ว
โอ้อยู่ในนี่อยู่ในนี้บัดนี้ครับ
เอาปูเขียนแล้วเดี๋ยวปูสิเน้นให้ละแหม่ อาจารย์เขียนแล้วอันเอามาให้ปูเน้นเด้อ
เน้นได้เขาเจ้าบ่มักมันก็คือเก่าหั่นตัว
เอาก็นั่นก็แล้วแต่เพิ่นดอกปู
หาลังเทียกับโปะโลดดิล่ะ
มันบ่ถูกใจเขาเจ้าแหม
ลังเทียปูเพิ่นวงไว้ก็เข้าคักแท้ดิ
618นี่
เออก็มันขึ้นมันลงสิมันก็ขึ้นลงคือเก่านั่น
นี่
เลขคันมันสลาด
ชุดบนได้
คันคนสลาดสิเป็นลักษณะสิถ้าเลขกันมา9779นั่น7887มันสิออกอยู่
เขียนบอก
มันหนีไป ถ้ามันได้ลักษณะ67ก็แล้วก็ซื้อ68 69จังซี่ล่ะ ซื้อขึ้นซื้อลง
เลขสูงเนาะปูงวดนี้เนาะ งวดวังหันเลขสูง
ให้ปูเขียนสินขีดเส้นใต้
เด้ เลขสูงบ่
เลขสูงงวดวังหันสนุกปู
โอ้
79 98
บ่สูงแต่เลขหนี้คนไหม
<laughs>
เขาไปอั้นซุมโตมันบ่ถูกไหม
แม่นปู
เขาไปอั้น
ล่างนี่มันสิมี
59ใจเครื่องหนึ่งเด้อ
ฉันก็บ่มักนำว่าคือสิออกเลี้ยงงวดเลขติดเก้าพะนะ
นี่1537
นั่งว่าเก้าเบิดปี
โอ้
ปีเนี่ยเก้าเบิดปี ผู้ใดดีจากเก้าคือบ่ได้เงิน
เทิงเก้าเทิงแปดเนาะ งวดก่อนก็ติดแปดงวดนี้ก็ติดแปด
ปีหนึ่งติดเจ็ดนั่นล่ะเนาะปีหนึ่งติดเจ็ดอยู่ยังปี
เลขถ้ามันได้97 97 98 78อยู่นี่วันนี้วันนี้ ถือมันบ่ได้
มันสิมานำกันโลดติปู
การมา6มี67โอ้มันมี67 69 68อยู่นี่บ่นี้ เลขมันขึ้นมันลงจริง เพราะว่ามาไทยไม่ก็บ่ได้เช็คเบิ่งเลขว่าเลขมัน
71 69 06 93 53
มา
53มันเด้อ
มาที่มันให้ซุ่มเขาอยู่ทั้งไกลมันรู้จัก ทั้งอุบลทั้งอุดร ทั้งกรุงเทพกรุงไทยพุ่นน่ะผู้เขาเบิ่ง
ชุดล่าง
ชุดล่าง
นั่งเที่ยก็ต่างประเทศพุ่นน่ะเขาเบิ่ง
ช่วงนี้เขาเจ้า
ชุดล่างมี
เล่นสงกรานต์เขาเจ้าบ่ค่อยเบิ่งคลิปปานใด
67
6 7
95
9 5
36
3 6
37
3 7
15
1 5คนนี้บ่
อันนี้ แล้วก็มาแยกตัวนี้มันยังปูน
เนี่ย แม่หยังจะไปเบิ่งหยัง
78 บน
เลขมันออกไปแล้วจะไปซื้อ
โอ้ซุ่มนี่เลขออกไปแล้ว
เอาไปบอกให้กันเขียนเลขออก
บ่ละ ที่มาถามว่ามันสงสัย
นี่
67
งวดที่แล้ว
69อันนี้เลขนี่มันมี15 37 36 95เท่านี้แม่นบ่ปู
เออ เออเออต้มเด็กล่าง
อืม
โอเค โอเคแม่นยายสอนแล้ว
อืม
เอาปูเบิ้งขอนิมนต์เบิ้งให้นะครับ
เอาเขียนแล้วก็ให้เบิ่งดู
เอาปากกาสีแดงให้ปู่นะ
เอาให้เบิ้ง ปูเสียได้วงกลมให้ตัว
ปูขีดเส้นใต้
วงกลมตัวได้บ่
ขีดเส้นใต้ซื่อๆดอกปู
เลขเนี่ยเขียน
เลขที่ปูมักปูชอบมันแหม
ให้ปูขีดให้รอด
เอามา
เอานั่น
ขีดตัวใดก็ขีดตัว
สียากยังเนาะปูเนาะ
แล้วแต่ปู
ป้าบ่ได้เสียเงินนำบ่
ขีดตัวใด เฮ็ดตัวใดออกตัวนั่นตัวเอา
<laughs> เขียนอีกเลย โอ้ แล้วมันเตะเขาเตะใจ ข้างบนเนาะ
ถือใจปูรถปู ให้มันถือใจปูนั่นละ
จิตใจจังได
นี่ไว้ให้ปูเด่น
เลขนี่มัน ข้างล่างนี่ ข้างล่างนู้นตัวนี้ครับตัวนี้ เนี่ย ข้างบน 53นี่ ที่53ข้างบน
53เป็นบนหรือล่างปู
ข้างบน
อ๋อก็เป็นบนมันก็เยอะ
ครับ
ฮะ
พอดีละปูแม่นแล้ว
บน
บาดนี้ปูสิถือให้บ่ปูบาดนี้
พวกมันเจ้าถือมันก็
บ่ หาหมองตั้งบ่ได้ว่าสิปูถือให้เด้
บ่ฮู้จักบ่ฮู้จักบ่ฮู้จักจังหวะมัน
เอาว่าเป็นหยังว่างไว้หั่นล่ะ
บ่ฮู้จัก มันต้องผู้เบิ่งกล้องอยู่มันฮู้จักได้ไหม
ปูขีดเส้นใต้ให้แล้ว
เห็นอยู่ พอดีแหละ
พี่น้อง FC แคปหน้าจอเด้อครับ